แห่งศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง
อืม
อืม
แห่งหนึ่งที่เคย
ให้เป็นเรามาเ
โด่งดัง
ลูกกระเพาะให้ช่วงให้เสา
ที่ยวเรื่อยละ
อ่า
อยู่ดีแหง
มา
ที่เคยโด่งดังมาก่อน
ได้กินน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
โดน
อย่างนี้อ่ะ
กินน้ำศักดิ์สิทธิ์ปูแล้ว
อัน น้ำ
อืม
บกหินน้ำมันนั้นหิน
อืม
มันย่อยลงมา ใส่
อืม
บกหิน
อ่า
อันนั้นเป็นจะได้ช่องไปมึงดิ
อ่าง
อืมสุดสุด
เออสุดเนี่ย
พี่แม่แม่พี่
พี่พี่พี่
ฮะ
ไปทางพี่
เข้าไปพี่บ่
เออ
เออ
โอ้ยประมาณนี้อะไรพี่
หลงทาง ระวังหัวเออ
ระวังหัว
เออ
ไป
แล้วก็ว่าจองพี่คือหันตะกี้เนี่ยเจ้าของมาไปหางพี่
เออ
แล้วยังไปหางปุ่นอยู่ แนวลงตามผู้เฒ่า
อ่าฮะ
ตรงนั้นขึ้นไปถึงนู้น
อ๋อ
บ่บ่เคยไปเหิงบ่เคยไปบ่เก่าละ
มา ไปบ่
ไปของเก่าแล้ว
บ่บ่มีมึงจับพยาน
เนี่ยเนี่ยไปบ่เนี่ยแม่
บ่ แล้วไปบ่เก่าอย่า
บ่ไปฮะพ่อมา เดี๋ยวสิพ่อ พ่อ โค้งบ่บ่โค้งบ่ไป พ่อเคยมาดูอยู่หรอกวะ
โอ้ยมาเลย
อืม
เอาเจ้ามีไฟอยู่บ่
ซ่อง